สวัสดีครับวันนี้มารีวิว บาตรสแตนเลสนะครับขนาด 27 นิ้ว 27 นิ้วนี่คือวัด ผ่าศูนย์กลางตรงปากบาตรนะครับ ได้ 27 นิ้วนะครับ ความสูงรวมเนี่ย1 เมตรนะครับแล้วก็ ผ่ากลางนะครับตรงที่ ตรงกลางบาตรนะครับ วัดผ่าตรงกลางบาตรเนี่ย ได้ประมาณ 1 เมตรนะครับซึ่ง ใหญ่มากเลยนะครับเป็นบาตรน้ำมนต์ขนาดใหญ่นะครับ ก็เป็นบาตรอเนกประสงค์นะครับจะใช้เป็นบาตร ออมทรัพย์หรือว่าเป็นบาตรบริจาคก็ได้นะครับ เนี่ยมารีวิวให้ท่านได้เห็นนะครับว่าท่านจะสั่งซื้อบาตรน้ำมนต์นะครับไปถวายวัด นะครับก็ท่านเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับท่านสามารถตัดสินใจได้เลยว่า บาตรสแตนเลสขนาดเท่าไหร่นะฮะ เพราะฉะนั้น บาตรเล็กที่อยู่ข้างๆนั้นคือ14 นิ้วนะครับคุณลูกค้านะครับ14 นิ้ว14 นิ้วจะเห็นว่าเล็กมากแต่ว่าก็ไม่ได้ เล็กมากนะครับ มาวางกับ27 นิ้วนี่คนละเรื่องเลยนะครับก็มาให้ท่านได้เห็นนะครับว่าบาตรน้ำมนต์สแตนเลสขนาดมาตรฐานนะครับ หนานะครับทนทานแน่นอนนะครับอยู่ได้ผมบอกได้เลยว่า อยู่ได้เป็น10 ปี 20 ปีเผลอๆ50 ปีด้วยซ้ำนะครับคุ้มค่านะครับกับการทำบุญถือว่าเป็น ศาสนสมบัติของวัดนะครับเป็นวัตถุสมบัติหรือว่าเรียกว่าศาสนสมบัติของวัดนะครับ ของพระศาสนานั่นเองนะครับใช้ ประโยชน์ได้อเนกอนันต์บุญก็ได้อานิสงส์แรงนะครับอานิสงส์มากทีเดียวนะครับเนี่ยปากบาตรผมเปิดให้ท่านดูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่าน อยากจะสั่งบาตรจากโรงงานบาตรสแตนเลสของทาง ร้านบุญสังฆภัณฑ์นั้นนะครับขนาดมาตรฐานทรงสวยงามนะครับทรงบาตรเลยแหละนะครับสวยงามที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้นะครับที่ร้านบุญสังฆภัณฑ์นะครับเนี่ยให้ท่านได้เห็นเหมือนท่านมาเดินดูด้วยตัวเองนะครับสบายใจได้นะครับมีเก็บเงินปลายทางด้วย นะครับโทรติดต่อเข้ามาหรือว่าแอดไลน์เข้ามาตามที่อยู่ หน้าเว็บไซต์นี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ มีทุกขนาดนะครับตั้งแต่10 นิ้วขึ้นไปจนถึง30 นิ้ว36 นิ้ว40 นิ้วก็มีนะครับคุณลูกค้า แล้วก็บาตรทรงรูป เรียกว่า ทำได้ทุกรูปทรงนะครับอยู่ที่ท่านสั่งนะครับ บางอย่างทางเหนือเขาก็จะมีรูปทรง มะนาวอะไรประมาณนี้ก็มีสั่งทำนะครับ ก็ให้ท่านได้เห็นนะครับขอบคุณมากๆนะครับ